โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะฮะ ตรงนี้เจอกันอีกแล้วครับกับเกม Ark นะฮะ ดนตรีเปิดตัวแม่งโคตรยิ่งใหญ่นะ บอกเลยนะครับนะ ช่วงนี้เนี่ยนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ยังไงก็อยู่บงอยู่บ้านกันนะครับ ว่างๆก็เปิดคลิปดูแล้วกันนะครับ นะในวันนี้เนี่ยนะครับเราอยู่กันในบรรยากาศฝนตกกันในเกมนะฮะ แล้วก็จะไปจับ Mammoth กันนะครับ นี่บินมาแล้วนะฮะ ต้องบอกว่าการจับ Mammoth เนี่ยก็ เพื่อเสียงรถมาเลยบ้าเอ้ย <laughs> นะฮะข้างล่างมันจะมีการบวกกันเกิดขึ้นฮะเดี๋ยวเราต้องไปช่วย Mammoth ก่อน ตรงนี้ลืมเอากล้องมาด้วยนะครับแหม แย่สุดๆไปเลยนี่ไอ้เจ้าหมาพวกนี้โอ้โหโดน Mammoth กระกระทืบทิ้งโดนแล้วด้วยนะฮะ Mammoth ล่วงไปตัวหนึ่งเราอุตส่าห์เจอ Mammoth อือหือคือหมากับเสือเนี่ยต้องบอกว่าในโซนหิมะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ น่ารำคาญสุดๆเลยนะฮะต้องบอกว่าอือเนี่ยแล้วกัดเจ็บกัดปวดมากนะถึงมันจะแบบเลือดไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่ามันก็ถ้าโดนหลุมนี้ก็แบบเสื้อผ้าพังอย่างไวนะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่ว่า ช้างเราตายแล้วใช่ไหมเนี่ยปะโถเอ้ย อะไรวะเฮ้ย อืมให้ตายเหอะ งั้นมานี่เลยประเด็นตัวมีบัฟนี่แหละมาก่อนเลยนี่เรื่องเยอะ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 แล้วก็เรื่องเยอะตัวแตกไปดิ โอ้นะฮะอัดคลิปปุ๊บรถมาเลยนะงี้ โอเคตัวตะกี้ตายแล้วก็หากันอีกตัวนึงอ้าว ไอ้ตัวนี้แม่งตายไปต่อหน้าเลยไม่เป็นไรมีฝูงนึงอยู่เดี๋ยวจะลงไปดูกันยังไงโอ้มีทีเล็กด้วยนะครับประเด็น จะยังไงดีมีทีเล็กมีหมาที่กำลังกัดกับช้างอยู่มาเอ้ยทีเล็กแม่ง ตะคอกใส่ตัวอะไรสักตัวฮะเป็นแองกิโลนะเดี๋ยวเราไปฆ่าทีเล็กก่อน เออโอ้โหเลือดพันห้าบ้าเอ้ยเลเวลยี่สิบหกเลเวลเยอะไปไหนวะเนี่ยอืออืออือ ไอตัวอยู่บ้านเนี่ยตอนจับมาเลเวลยี่สิบเก้าป่ะวะน่าจะประมาณนั้นฮะนี่ไงเออเออยังไงเออเออฟาดฟาด <laughs> โอ้ยอะไรเว้ยอุตส่าห์ไปช่วยแม่ง กระทืบทีเดียวกระเด็นมาเลยอ่ะโอ้โหตายอย่างนี้ต้องลงไปเอาปืนซัดเลยครับเข้าไปเอาไอ้อาเจนบินเข้าไปเนี่ยมันจะโดนลูกหลงไปด้วยโอ้โหแล้วทีเล็กสองตัวจะรอดไหมในช้างเรานี่ซัดไปหนึ่งที เหลือตัวนี้ฮะยังไงพากพากเรียบร้อยแตก ไอ้ช้างสองตัวนี้ยังไงฮะ อืม ไอ้เจ้า ช้างสองตัวตรงนี้มันเลเวลไม่เยอะนะก็เลยฆ่ามาอีกโขงหนึ่งแล้วกันนะดูว่าสองตัวนี้เลเวลกันเท่าไหร่ฮะแวะลงไปดูนิดนึงไม่ได้เอากล้องมานี่ลำบากลำบนกันนะ นี่เลเวลหนึ่งสุดยอดไปเลยร้อยแปดสิบเลเวลสองก็ร้อยแปดสิบ อ่าแปดร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบบ้าอะไรเราโอ้ยตายแล้วนะครับ นะทำไมเลเวลมันต่างกันแต่ว่าเลือดมันก็เท่ากันนะเออนี่เลเวลสิบห้าเฮ้ยได้ตัวแล้วนะครับตรงนี้เลเวลสองเฮ้ยแล้วทำไม ทำไมอ่ะ ทำไมสองตัวนี้เลือดมันต่างวะ เออนี่เลเวลสองแต่เลือดเป็นพันเลยนะ หมามันกัดพอดีเดี๋ยวเราจะจับเลเวลสิบห้านี่แหละ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงเราช่วยช่วยฆ่าแล้วนะนายต้องไปฆ่าหมาดินายไม่ได้มายุ่งกับเราเราสาช่วยนายไปโทษ นะครับไอ้เจ้าตัว Mammoth เนี่ยนะครับมันช่วยเราตัดต้นไม้ได้ใช่ไหมเห็นบอกกันมาอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวนะ โอ้ยตายอีกแล้วอะไรวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยมันนี่เลยมันนี่เลยเก่งนักใช่ไหมโอ้โหแล้วเป็นช้าง Mammoth ที่ไม่สู้หมาบ้าเอ้ยนะครับ เลเวลตั้งสิบห้านะ เอ้ยเหมือนช้างแต่ละโขงเนี่ยเลือดมันไม่เท่ากันเหรอ ช้างโขงแรกๆเนี่ยร้อยอ่าแปดร้อยห้าสิบยังจะร้อยแปดสิบนะแปดร้อยห้าสิบเองนะครับช้างโขงเนี้ยเนี่ยเลเวลเป็นเลเวลสองนะแต่เลือดเป็นพันเลยนะเลือดตั้งพันยี่สิบนะครับถ้าจำไม่ผิดนะนี่ฟาดแม่งฟาดแม่งแล้วก็ฟาดแม่งเลยนะฮะ นี่ฮะอืม ต้องบอกว่าไม่ได้ลงคลิป ARK ให้นานนะครับยังไงก็ต้องขอโทษจริงๆนะฮะตรงนี้มี T-Rex นะครับแล้วก็มีฝูง Mammoth อีกนี่เลเวลสามแปดร้อยห้าสิบเป็นป่ะเนี่ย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 นะครับนี่ดูดิ หรือเป็นเพราะแบบ แต่ละโขงเลือดไม่เท่ากันเหรอแต่ละฝูงนะแต่ละโขงอ่ะอ้าวตายแล้วตัวนึง <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีเลเวลอะไรที่มันแบบน่าจับนะ เฮ้ยนะ พื้นที่มันออกจะกว้างขวางนะครับกับการตามหา Mammoth ตัวหนึ่งเนี่ย มันช่างยากเย็นเหลือเกินฮะดูเป็นวิวทิวทัศน์ที่ค่อนข้างโอเคมากๆนะกับวิวทิวทัศน์ตรงนี้ พักผ่อนนะครับเอา stamina ของตัวอาเจนนิดนึงฮะแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ อืมฮะไปเลยฮะ นี่เลยครับเจอช้างแล้วนะครับตรงนี้มีตัวแรดด้วยนะนี่นี่เห็นปะเลเวลสี่เลือดพันสิบนะครับตรงนี้เป็นแรดหรือเปล่า น่าจะเป็นแรดนะฮะ เหมือนจะหายากนะคือในคลิปเนี่ยเหมือนว่าหามาน้อยเอ้ยนี่นี่เลเวลสิบเจ็ดเออเลือดแปดร้อยห้าสิบแต่เลเวลสิบเจ็ดนะครับต้องกำจัดหมาก่อนไอหมามันนี่เลย หอนทำไมล่ะโอ้ยซัดเข้าไปเลือดแทบไม่ลดเลยเฮ้ย โอ้ยเลเวลยี่สิบเก้าบ้าบอโอ้ยอืมถุงมือแตกแล้วครับอาเจนอยู่ไหนวะเนี่ยขึ้นอาเจนก่อนเดี๋ยวแตก โอ้ มันตีโคตรแรงเลยนะหมาแล้วยังไงมันไปกัดช้าง Mammoth เราต้องไปช่วย Mammoth ก่อน โน มานี่เออหิวมันมานี่เออเออฟาดฟาด ยังไงมี buff มี buff มี buff โหแล้วตายอย่างยากเลยฮะ เอาแล้วแตกอีกแล้วบ้าเอ้ย นะครับกว่าจะได้ตัวที่จะจับนะก็ยากเย็นนะครับหามาหลายตัวมาก น่าจะได้จับตัวนี้แหละนะครับเวลน้อยไปหน่อยนะแต่ก็ดีกว่ากลับไปมือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะไม่เสร็จใช่ไหมนี่ตายซะเอ้ยไม่ได้ตาย <laughs> สลบไปซะ สามเม็ดล่วงนะครับ Mammoth ก็ถือว่าสลบไวเหมือนกันนะ เลเวลประมาณเลเวลหกนะครับนี่เลย บวกสามเลเวลนะครับ ตอนจับไปเหลือสองนะ นี่เอา kibble kibble ที่ Mammoth กินนะครับ จะเป็น kibble ของ raptor นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูว่า kibble raptor ทำยังไง ให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ สอนทำไปแล้วนะครับนะ kibble ของ raptor นะฮะ โอเค แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะล่าสัตว์รอไปเลยนะฮะ เห็น T-Rex มันอยู่ตรงนู้นนะครับ มา มาวัดความแม่นแล้วก็รอดูนะครับ ว่าเวลาที่มันกินกิน kibble เนี่ยนะครับ kibble เออ kibble นั่นแหละนะ มันจะขึ้นเท่าไหร่นะในส่วนของหลอดแรกนะ บงเข้าไปโอ้โหยิงแรงกันนะ เลือดหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ โดนโดนไปเหลือสี่ร้อยกว่าเลย นี่ฮะ เข้าหัว คิดว่ามันน่าจะสู้มาก่อนป่ะ เพราะว่าลูกที่สองก็ลดน้อยเดียว ปุ้ง นี่ฮะ เหลือหกสิบแล้วครับ อีกเม็ดหนึ่งของแถมจัดไปง่วงไปดี ช่วงที่เรารอหลอดแรกเต็มเนี่ย เราก็หานู่นหานี่รอเลยแล้วกันนะครับ ฆ่าช้าง Mammoth นิดนึงก็ได้นะ เพราะว่ายังไงตัวนี้ก็คงไม่ได้จับนะครับ แล้วก็ช้าง Mammoth เวลาที่เราฆ่าเนี่ยนะครับ เราจะได้ขนมาด้วยนะ เผื่อแบบมาตั้งเป็นอะไรอ่ะ หมู่บ้านเลี้ยงหมาป่าอะไรเงี้ยนะ น่าจะเท่นะครับ ก็เลยแบบเก็บขนไว้บ้างก็ได้นะ เผื่อต้องทำชุดกันหนาว เออ อาเจน โอ้โห แล้ววุ่นวายเหลือเกิน นี่เรามาจับ Mammoth นะเว้ย มันวุ่นวายจังเลย วุ่นวายจังเลย แตกไปดิ เออ โอเค ไปดูฮะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างไอ้เจ้าตัว Mammoth เรา ไอ้เจ้าตัวนี้ยังไงเนี่ย วัวสู้คนปะ หรือว่ามันจะทำอะไรเลย เอาแล้วยังไงอยู่เนี่ย มันก็โอ้โห เต็มหน้าเลย มันกระทืบพื้นแล้วตบเต็มหน้าเลย มันปาอะไรได้ด้วย ปาอย่างนี้ก็แตกไปดีครับ รออะไร นี่เลยปิว โอเค หลอดแรกเนี่ยขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ kibble อีกสองอันอาจจะเกือบเต็มนะ คิดว่านะครับ นี่ตัดมาเลยตอนที่มันเก้าสิบห้าแล้ว ไม่พอนะครับ kibble สามอันไม่พอ อันต้องสี่อันนะครับ ถึงจะพอ ตรงนี้เดี๋ยวเราบินเล่นกันไปก่อน <laughs> เข้าเวลา เข้าเวลา นี่นะฮะ ก็จะมีฉากสู้กันบ้างนะครับ แต่ว่าแบบนะ เดี๋ยวมันจะนานใช่ไหม ก็เลยแบบเร่ง speed ให้ดูเลย ใครดูทันโคตรเก่งเลย ไป slow เอา ไป slow ดูเอานะครับ ไอ้ฉากต่อสู้กันตะกี้นะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจับช้างได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ขี่ช้างกลับบ้านกัน แล้วก็มาลองความสามารถของช้างกันด้วยนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะ มันจะใช้ประโยชน์ได้จริงไหมนะครับ แบบได้ดีมากอย่างที่ อ่า เขาพูดกันหรือเปล่าว่าช้าง Mammoth เนี่ยเป็นสัตว์อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเลยนะในเกม ARK เนี่ยที่มันฟาร์มไม้ได้ค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน วิ่งถือว่าไม่ได้ช้ามากนะครับ แต่ว่าเหมือน stamina จะหมดไวหรือเปล่า วิ่งแป๊บเดียวเนี่ยจะครึ่งหลอดแล้วนะครับ อืม โอ้ โอ้ย เวลาเราชนต้นไม้เนี่ย ต้นไม้มันจะล้มพังไปด้วยเลยนะ นี่ เออ แล้วก็เหมือนจะเก็บเบอร์รี่ได้ด้วยนะครับ เวลาที่ตีโดนพวกต้นเบอร์รี่อะไรพวกนี้เนี่ย มันก็จะได้ไปด้วย นี่ลองตัดไม้ดูฮะ นี่เป็นไงล่ะ ได้อยู่นะ ได้เยอะอยู่นะครับ ดูดิ โอ้ยได้เยอะอยู่นะ ไม่ธรรมดานะช้าง Mammoth ตัวนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าหยิบอาวุธอะไรอยู่บนหลังมันได้หรือเปล่านะ ยังไม่ได้ลองนะครับ นี่วิ่งชนไปเลยข้างหน้าตัวอะไรหมาป่าปะ หมาป่าวิ่งมาฮะ อืม แล้วก็เสียงรถนะครับ พออัดคลิปปุ๊บแม่งมีเสียงรถมาเลย นี่ยิงไป ถ้าไม่อัดคลิปก็รถไม่วิ่งผ่านสักคันเลยนะ พออัดคลิปปุ๊บแม่งรถแม่งวิ่งผ่านมาเลย เออ เออ โอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ย่นเวลาในการกลับมาถึงบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบความสามารถของช้างด้วยการ อ่า ตัดไม้นะครับเนาะ เก็บไม้แล้วกันนะจะบอกว่าตัดเลยเก็บไม้แล้วกันนะฮะ ก็ดูว่าจะได้เยอะขนาดไหน ก็คือครั้งหนึ่งอ่ะ ถ้าเป็นต้นปกติต้นใหญ่เนี่ยจะได้ประมาณครั้งละสี่สิบนะครับ ถือว่า ช่วยได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันไวกว่าการที่เราเอาขวานมาใช้เลย นี่เลย เป็นไงเล่า เป็นไงล่ะนะครับ แบบนี้ เออเนี่ย แล้วก็จะได้พวก บลงเบอรี่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่า skill ไม่แน่ใจว่ามี skill หรือเปล่านะครับ นี่นี่โอเคนะถ้าใครจะจับมาตัดไม้เนี่ยนะครับ เจ้าตัว Mammoth เนี่ยก็ยังโอเคนะครับ ยังไงก็ นะ ใช้ได้นะครับ เป็นประโยชน์สุดๆเลย เป็นไงล่ะ แป๊บเดียวได้มาตั้ง สองพัน นะครับ เยอะอยู่นะ แล้วก็พวกโบลงเบอรี่ดูดิ พวกนาโคเบอรี่อ่ะ ได้มาอย่างเยอะ